สร้างความฮือฮาให้กับวงการขาอ่อนในบ้านเราได้ไม่น้อยเลยละค่ะสำหรับงานแถลงข่าวการจัดการประกวดนะคะ Miss Earth Thailand 2021 ภายใต้การถือลิขสิทธิ์ของนักธุรกิจหญิงคนเก่งนะคะอย่างดร.น้องหรือดร.สิริกานต์ อ้นสนกรานประธาน Miss Earth Thailand ที่ในครั้งนี้นะคะยังได้ผนึกกำลังร่วมกับผู้อำนวยการทั้ง 4 มงกุฎซึ่งประกอบไปด้วยดินน้ำลมและก็ไฟนะคะในการสร้างประวัติศาสตร์การประกวดนางงามในครั้งนี้นำโดยผู้อำนวยการมงกุฎแห่งดินนะคะคุณดาวเรืองแซ่ก่อ CEO of Unique Care Station ผู้นำด้านสุขภาพนะคะ Health and Wellness ทั้งเทคโนโลยีทางการแพทย์แล้วก็บริการทางด้านกายภาพบำบัดฟื้นฟูผู้อำนวยการมงกุฎแห่งน้ำนะคะแพทย์หญิงวลีรัตน์ทวีบรรจงศิลป์ผู้ก่อตั้งวลีรัตน์คลินิกนะคะแล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการปรับรูปหน้านะคะแล้วก็เวชศาสตร์ชะลอวัยผู้อำนวยการมงกุฎแห่งลมนะคะคุณกฤติยานีพรหมแพงนะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่ KPPM Global นะคะและผู้อำนวยการมงกุฎแห่งไฟคุณอังคนางชากิล่าบำรุงสอนนะคะ CEO แห่ง Green Solution and Distribution จำกัดนะคะผู้นำนวัตกรรมในการประหยัดพลังงานที่มาพร้อมกับคอนเซปต์นะคะภายใต้แนวความคิด The Determination นะคะตามความมุ่งมั่นทั้ง 3 ประการไปเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมาณห้องบอลลูมโรงแรม เอ็นซิลิ รีสอร์ทแอนด์โฮเทลนะคะผ่านการถ่ายทอดสดด้วยการรับชมแบบออนไลน์บน Facebook Fanpage ของ Miss Earth Thailand นั่นเองค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการจัด Miss Earth Thailand ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมานะคะ ปีนี้เป็นการจัดประกวดปีแรกนะคะ โดยที่เราจะจัดที่ final ที่โชว์ DC นะคะ แล้วก็จะแพร่ภาพออกอากาศที่ PPTV ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาในช่วง นี้นะคะ คือวันนี้เป็นต้นไปค่ะ เปิดรับสมัครที่เพจ Miss Earth Thailand นะคะ ช่องทางเดียวค่ะ เป็น Single Gateway นะคะ ต้องการภาพหน้าตรงค่ะ ภาพด้านข้าง แล้วก็ภาพเต็มตัว รวมทั้งคลิปเล็กๆ น้อยๆ สั้นๆ 1 นาทีนะคะ ส่งมาที่เพจ Miss Earth Thailand ค่ะ แล้วเราจะปิดรับสมัครในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ค่ะ ค่ะ เราจะใช้แบ่งเป็นโซนนะคะ ก็คือเราจะ ตามที่ ความร่วมมือของรัฐนะคะ คือเราจะแบ่งการจัดประกวดนะคะ ก็คือว่าเก็บตัวแยกกันค่ะ แล้วก็เทรนนิ่งแยกค่ะ แล้วก็มีการเข้าคลาสแยกค่ะนะคะ ในช่วงนี้ก่อนที่จะได้รับการผ่อนคลายแล้วก็ผ่อนผันก็น่าจะเพียงพอพอดี เพราะเราไป final เดือนสิงหาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วง สะสมใบสมัครนะคะ แล้วก็คัดเลือกจาก ข้อมูลใบสมัครค่ะ แล้วก็จะมีการเข้าบ้านในเดือนกรกฎาคมซึ่งสถานการณ์น่าจะคลี่คลายลงแล้วนะคะ ส่วนเข้าบ้านก็จะแบ่งเป็นโซนค่ะ แล้วก็จะมี private ของแต่ละโซนนะคะ ซึ่งน้องๆนางงามเพียงแค่ 30 ท่านก็น่าจะแบ่งโซนได้อย่างปลอดภัย แน่นอนค่ะ มงของผู้ชนะเลิศเนี่ยเราจะได้มงกุฎมูลค่า 10 ล้านบาทจากสิริไทยเจมส์ค่ะ แล้วก็เงินสด 500,000 บาทค่ะ แล้วก็รวมถึงของมูลค่าของรางวัลมูลค่าอีก 1 ล้านบาทนะคะสำหรับมงมิสเอิร์ธที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปสู่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ส่วนมงรองก็คือมงแห่งแผ่นดิน มงแห่งน้ำ มงแห่งลม และมงแห่งไฟ จะได้เงินสดอยู่ท่านมงละ 100,000 บาทค่ะ แล้วก็มูลค่าของมงกุฎของสิริไทยเจมส์ 2 ล้านบาทค่ะ ได้ครอบครอง 1 ปีนะคะ ส่วนของรางวัลมูลค่า 500,000 บาททุกท่านเลยค่ะ ที่พิเศษสุดก็คือค่าเข้ารอบนะคะ อย่างที่เราตระหนักแล้วก็คำนึงถึงเศรษฐกิจนะคะ เศรษฐภาวะ แล้วก็ความพร้อมของน้องๆ ก็คือน้องที่เข้ารอบนะคะ 30 ท่านสุดท้าย เราจะมอบเงินสดนะคะ 10,000 บาทค่ะ เพื่อเป็นค่าตอบแทน แล้วก็เป็นน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ จากกองประกวด Miss Earth Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับมงกุฎแห่งน้ำนะคะหมอก็จะเป็นผู้ดูแลผู้เข้าประกวดที่จะเป็นตัวแทนของมงกุฎแห่งน้ำที่ ในปีนี้นะคะสำหรับบทบาทของมงกุฎแห่งน้ำเองเนี่ยเราก็มาจากวลีรัตน์คลินิกซึ่งจะดูแลเรื่องความสวยงามอยู่แล้วค่ะ เชื่อว่าคนที่ประกวดเนี่ยผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ยมีความสามารถแล้วก็มีความสวยงามมาอยู่แล้วแต่ว่าทางวลีรัตน์คลินิกเองเนี่ยเราก็จะพยายามดึงความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้เข้าประกวดแต่ละคนให้มากที่สุดค่ะให้มีความมั่นใจเพียงพอที่จะไป แข่งขันกันในเวทีโลกเลยค่ะ
ถ้ามงกุฎแห่งดินนะคะก็คือถ้าอยู่ในเรื่องของสรีระร่างกายนะคะการเดินไม่ว่าจะเป็นการใช้ กล้ามเนื้อหลังนะคะสร้างสมดุลให้กับน่องหลังและขาอย่างเงี้ยค่ะให้เกิดสมดุลการลดการบาดเจ็บในขณะที่เราประกวดหรือว่าในการ ใช้ร่างกายในขณะที่อยู่ในเวทีค่ะ
ค่ะสำหรับ มงกุฎแห่งไฟนะคะก็แน่นอนว่าหมอกี้นะคะทำงานในเรื่องของการประหยัดพลังงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวทีนี้ค่ะจะนอกจากว่าจะได้สาวงามที่มีทั้งความสวยแล้วนะคะที่สำคัญค่ะจะต้องมาพร้อมกับทัศนคติค่ะให้สอดคล้องกับคอนเซปต์ของเวทีนี้คือการรักษาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรของไทยคือเวทีที่จะสามารถนะคะส่งเสริมค่ะแล้วก็นำเสนอนะคะความสวยงามพร้อมกับหัวใจแล้วก็จิตวิญญาณนะคะที่จะส่งเสริมสิ่งแวดล้อมจากแฟนนางงามนะคะแล้วก็สาวงามแล้วก็ที่สำคัญค่ะผู้หญิงคนไทยเรานี่ค่ะที่จะเป็นการเขาเรียกว่าจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่จะสามารถส่งเสริมตรงนี้ได้ค่ะ
สำหรับปีนี้นะคะของเพชรก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าสมมติว่าเพชรเป็นกรรมการในการคัดเลือกด้วยเนี่ย เพชรก็จะเลือกสาวงามที่ Beauty with Intelligence ค่ะ ให้ตรงกับคอนเซปต์เวทีแม่ที่สุด เพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องเลือกนางงามพร้อมใช้สวยด้วย แล้วก็มีทัศนคติที่ดีด้วย มีรูปร่างที่สวยงามด้วย และที่สำคัญจะต้องมีความรู้เรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากน้องๆที่จะเข้ามาพิชิตมงกุฎ Miss Earth Thailand นะคะ ให้เตรียม ความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยเพื่อสมมุติว่าถ้าเราชนะเวทีในประเทศไทยแล้วเนี่ยเวทีในต่างประเทศนะบอกได้เลยว่าคอนเทนต์สิ่งแวดล้อมเนี่ยแน่นมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้รอบตัวเกี่ยวกับโลกต้องมีวัน Earth Day วันอะไรวัน Environment Day วันอะไร เราจะต้องศึกษาเหมือนแบบ แทบจะเป็นวิทยาศาสตร์แบบขั้นพื้นฐานใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากที่จะฝากน้องๆที่แบบใส่ใจสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นนิสัยให้มันเป็นตัวเองไม่ใช่แบบว่าจะมาประกวดเพื่อเอามงแล้วก็ เหมือนแบบเขาเรียกว่า fake แล้วกันเนาะทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติ ถ้าเราเป็นคนรักสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเราก็โชว์ดึงเอาตรงนั้นออกมา แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใช่เราก็สามารถที่จะปรับแล้วก็ เขาเรียกว่า สามารถที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะงั้นก็ขอฝากเรื่องของ beauty แล้วก็ intelligence ค่ะ แล้วก็ อยากให้ทุกคนมาสมัครเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่เรื่องของ การที่มันเป็นอะไรที่ไกลตัว มันเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับทุกคน น้ำถ้าเกิดมีมลพิษเราก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้ อากาศถ้าเกิดมีมลพิษเราสูดดมเข้าไปแล้วก็สุขภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆอย่างมันสัมพันธ์กัน เรื่องของเวทีประกวดนางงามก็เช่นกัน ถ้าเกิดเราไม่มี สภาพแวดล้อมที่ดีหรือสิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วเราจะประกวดนางงามในสภาพแวดล้อมแบบไหนอะไรเงี้ยต้องฝากให้ทุกคนคิดค่ะ
อย่างที่บอกนะคะ เหมือนที่ให้สัมภาษณ์บนเวทีเลยนะคะ ถือว่าเป็นคีย์ที่สำคัญกุญแจหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในการที่จะทำให้คนได้ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งนะคะ มันเป็นเรื่องของมนุษยชาติทุกคน ดังนั้นคือเวทีนี้ก็ถือว่าเป็นเวทีที่ส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเลยนะคะ ดังนั้นคือสำหรับคนที่จะหาโอกาสที่จะทำโครงการของตัวเอง หรือว่ามีสิ่งที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ก็ลองเดินเข้ามาสมัครนะคะ เพื่อจะทำให้สิ่งเหล่านั้นน่ะมันเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
สิ่งที่ทำให้ดีที่สุดคือการเตรียมตัวให้ดีที่สุดค่ะ แล้วจากการเตรียมตัวที่ดีที่สุดที่ผ่านมาก็ทำให้เกิดความพร้อมที่มากที่สุดค่ะ ตอนนี้แม่น้องถ้าน้องๆผู้สื่อข่าวเห็นก็จะเห็นความตั้งใจของทั้ง director ทั้ง 4 นะคะ แล้วก็น้องๆนางงามที่ผลักดันและเขาข้างหลังเรายังมีอีกเยอะที่วันนี้ไม่ได้มานะคะ เขา support เราอย่างมากค่ะ เพื่อจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ มีสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่านี้ หรือว่าอย่างน้อยก็ไม่แย่ไปกว่านี้ค่ะ ซึ่งแม่น้องก็มีความพร้อมในเรื่องของสถานที่ เพราะเราก็เป็นเจ้าของโรงแรม เอ็นสิริแห่งนี้นะคะ เราก็คิดว่าเรามี 5 แท่ง เราก็น่าจะมีน้องๆ isolated หรือว่า social distancing ได้อย่างดีในช่วงเก็บตัวค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการ train หรือการ เดินเหินหรือว่าการแสดงวิสัยทัศน์ค่ะ commentator น้องๆพี่ๆก็คงจะไม่ทิ้งพวกเรานะคะ ทุกคนก็จะให้ทั้งความรู้และความรักและก็ความตั้งใจค่ะ แล้วก็ถ้าความปลอดภัยเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ความพร้อมมีนะคะ น้องๆอ่ะน่าจะได้ประโยชน์จากการประกวดนางงามในครั้งนี้บนเวที Miss Earth Thailand ค่ะ แล้วการคว้ามงใหญ่ เราก็ย่อมที่จะใกล้เข้าไปอย่าง มหัศจรรย์ค่ะ แต่จริงๆแล้วเรื่องมงเป็นเรื่องที่มาทีหลังกับสิ่งแวดล้อมที่มันดีขึ้น แล้วเรารู้สึกเราได้ทำแล้วเราไม่ได้วางเฉยนะคะ ทุกอย่างนะคะมันก็อยู่ที่ว่าเราทำจัดเตรียมอย่างดีอย่างที่น้องเห็นแล้วว่าเราพร้อมนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนก็ผลักดันพร้อมทั้ง4มงกุฎก็ พรั่งพร้อมไปด้วยทุกอย่างนะคะ หลายๆอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ว่าน้องตัดสินใจหรือยังนะคะ ถ้าน้องๆตัดสินใจว่าเวทีพร้อม ตัวน้องพร้อม ก็ขอให้ก้าวมานะคะ เพจ Miss Earth Thailand ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะ ไม่ว่าน้องจะเคยประกวดนางงามมาก่อน หรือไม่เคยประกวดนางงามมาก่อน เวทีของเราเปิดกว้างนะคะ ที่จะ ให้น้องๆได้แสดงศักยภาพที่มีจากภายในนะคะ หรือน้องสามารถที่จะในมุมมองของน้องเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ในมุมมองของน้องที่น้องอยากได้นะคะ ด้วยตัวของน้องเอง Miss Earth Thailand ก็ยินดีต้อนรับน้องๆนะคะ แล้วก็รับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ค่ะ
เวทีการประกวด Miss Earth Thailand 2021 นะคะ พร้อมเปิดรับสมัครสาวงามจากทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 15-30 มิถุนายนนี้ และสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะ การจัดกิจกรรมของกองประกวด ได้ที่ Facebook Fanpage ของ Miss Earth Thailand ได้เลยนะคะ